สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะ เริ่มเข้าสวนแต่เช้าเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยากจะลงกาบมะพร้าวนะคะ ในสวนอังกฤษหน้าบ้านนะคะ ก็เลยตั้งใจตื่นเช้ามาถอนวัชพืชนะคะ เพราะว่าเราก็ถอนไปหลายรอบแล้วนะคะ ตรงนี้แต่ว่าก็ยังมีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ครั้งนี้ก็อยากจะเคลียร์ละเอียดอีกสักครั้งนะคะ ก่อนที่จะลงนะคะ ตอนนี้ก็ทำได้ เป็น section หนึ่งแล้วนะคะ ก็เช้านี้คงจะพอแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มจะร้อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ค่ะเช้านี้นะคะ เราก็โฟกัสที่มุมตรงนี้นะคะ ก็ไปจนถึงตรงโน้นค่ะ ที่เป็นชาฮกเกี้ยนที่เหมือนเป็นวงกลมนะคะ ก็ที่เห็นเป็นดินดำๆตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่กาบมะพร้าวไปเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะช่วยในการคลุมดินนะคะ ไม่ให้วัชพืชขึ้นเร็วนะคะ เพราะตรงนี้เราถอนมาประมาณห้ารอบแล้ว เราไม่อยากจะถอนรอบที่หกละ ก็เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบหญ้าแบบเล็กๆขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆถอนนะคะ ก็ไม่ได้รีบนะคะ แต่ว่าพอถอนหมดเนี่ยต้องรีบเลยค่ะ ก็ทุกครั้งนะคะยังไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องใส่กาบมะพร้าว แต่ตอนนี้มีกาบมะพร้าวแล้วก็เลยละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เช้านี้ยังมีสีสันของ Salvia Hummingbird Coral Nymph ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาน่ารักมากๆ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ แดดร้อนมากๆค่ะ ก็กุหลาบก็เริ่มจะแทงยอดออกมาหลายต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นอื่นๆก็เริ่มจะเขียวแบบปรับตัวได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายต้นไม้จากสวนในระเบียงมานิดหน่อยก่อนที่จะลงกาบมะพร้าวนะคะ ตอนนี้แดดแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักทานข้าวก่อนค่ะ แล้วก็จะไปขนต้นไม้มาจากสวนในระเบียงนะคะ เอามาลงตรงนี้ก่อนที่จะลงกาบมะพร้าวตอนบ่ายค่ะ นี่ค่ะ แดดรับพอดีเลย ก็จะมีต้นนี้นะคะ สนปะการังนะคะ แล้วก็เอ่อต้นนี้เอ่อย้ายมาจากสวนในระเบียงนะคะ เอ่อสนอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปค้นชื่อก่อน แล้วก็ตรงอ่าตรงโน้นนีออนนะคะ ย้ายมาจากสวนกุหลาบเดวิดนะคะ ลงได้แป๊บเดียว ก็แล้วก็ต้นนี้สนบอนนะคะ ก็นี่ค่ะ อยู่ในกระถางเอ่อทรงเหลี่ยมของเรานะคะ ตั้งแต่แรกเลยน่าจะสองปีละ รากแน่นมากๆเลยนะคะ <laughs> รากเป็นทรงกระถาง ก็เดี๋ยวเราจะเอาปลูกตรงที่เราวางเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวปลูกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วสี่ต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะรอสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวค่อยออกมาใส่กาบมะพร้าวค่ะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราว่าฝนน่าจะตกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ห้ากระสอบได้แค่นี้อยู่ อ่า คำนวณด้วยสายตาน่าจะอีกสักห้ากระสอบค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเอาขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มุมนี้นะคะ ก็สรุปว่าเราใช้กาบมะพร้าวสับไปแปดกระสอบนะคะ นี่ค่ะ เรียงเรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็มีปลูกไม้พุ่มนะคะสี่ต้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอให้เขาปรับตัวนิดนึงนะคะ ตรงนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ ก็ทำทำหยุดหยุดนะคะ แล้วก็สังเกตดูค่ะ เทียบความสะอาดตานะคะ ที่เราใช้วัสดุคลุมดินกับไม่ได้ใช้นะคะ ก็ถ้าไม่ได้ใช้นะคะ เคลียร์เท่าไหร่ก็ขึ้นค่ะวัชพืช แต่ว่าถ้าใช้นะคะ เดี๋ยวจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำสปริงเกอร์รดน้ำไว้นะคะ ให้กาบมะพร้าวเขาชุ่มแล้วก็มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงฝนก็น่าจะตก ก็เดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายไปเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ออยู่ได้ไปสักพักเลยค่ะ ที่จะคลุมวัชพืชให้เรานะคะ เวลาวัชพืชขึ้นเนี่ยก็จะถอนง่ายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ